ค่ะนะคะสวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะกลับมาพบกับครูอรพินเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องพฤติกรรมทางเพศนะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะในรายวิชาสุขศึกษานะคะและพละศึกษานะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าแผนผังความรู้นะที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้นั้นมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน ค่ะอ่ามาดูนะคะ พฤติกรรมทางเพศนะคะสิ่งที่เรียนจะได้เรียนรู้นะในวันนี้ก็คือนะในเรื่องของคุณค่าของความเป็นเพศชายและเพศหญิงนะคะพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะคะตามวัฒนธรรมไทยนะคะการกระทำนะและสถานการณ์ที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะนักเรียนและสุดท้ายนะการปฏิเสธนะคะการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องของเพศนะคะค่ะทีนี้เรามารู้แล้วนะคะว่าหัวข้อที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นั้นมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะเข้านะคะสู่การเรียนรู้นะครูก็มีคำถามจุดประกายความคิดนะคะอ่านักเรียนเคยแสดงพฤติกรรมใดนะคะที่ทำแล้วรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองบ้าง อ่ะ ครูเชื่อว่าทุกคนมีนะคะนักเรียนทุกคนต้องมีพฤติกรรมที่เคยแสดงแล้วเกิดความภาคภูมิใจนะคะแต่วันนี้ก็อาจจะกำลังนึกอยู่นะในตอนนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะคะว่าในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่นักเรียนเคยแสดงแล้วเกิดความภาคภูมิใจในตนเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองนึกนะคะแล้วตอบคำถามในใจไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะคุณค่าของความเป็นเพศชายและเพศหญิงนะคะนักเรียนก่อนอื่นเราต้องมารู้นะคะว่าเราเนี่ยจะมีคุณค่านะคะหรืออะไรที่พฤติกรรมในที่ก่อให้เกิดคุณค่านะคะในเพศของเรานะคะมาดูนะคะคุณค่าความเป็นเพศชายนะคะที่ควรปฏิบัติ ให้มีคุณค่าและเหมาะสมกับบทบาทของตนเองนะคะมีดังนี้นะนักเรียนเก้าข้อนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะการแต่งกายนะให้สุภาพเรียบร้อยนะคะเหมาะสมกับเพศของตนเองนะคะและก็กาลเทศะนะคะ แน่นอนนะคะเราเป็นเพศชายนะคะการแต่งกายเนี่ยโอ้โหยิ่งยุคนี้สมัยนี้แฟชั่นเยอะนะคะแต่ แฟชั่นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่านะการที่เราจะแต่งกายยังไงก็ตามนะให้มันมีความเหมาะสมนะกับเพศของตนแล้วก็กาลเทศะนะคะกาลเทศะก็คือสถานการณ์หรือสถานที่ที่เราจะไปในที่นั้นๆนะคะเราก็ต้องแต่งกายให้มันมีความเหมาะสมด้วยนะคะอ่าทีนี้ข้อที่สองนะพูดจาสุภาพไพเราะนะคะมีคำลงท้ายว่าครับ อ่านะคะในทุกๆประโยคนะคะทุกๆการสื่อสารนะในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราจะสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเรากับเพื่อนเราผู้สูงอายุที่คนที่มีอายุมากกว่าเราหรือผู้ปกครองหรือคุณครูหรือกับใครก็ตามแต่นะนักเรียนเนี่ย การสร้างเสน่ห์ในการสนทนานะนักเรียนเนี่ยควรจะมีคำลงท้ายนะอยู่เสมอนะคะอย่างเพศชายก็ต้องเป็นคำว่าครับนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามนะคะให้ความช่วยเหลือเพื่อนที่อ่อนแอกว่านะคะไม่รังแกเพื่อนนะคะแน่นอนผู้ชายเนี่ยเริ่มมีพละกำลังที่มากขึ้นนะมีความแข็งแรงนะคะเพราะว่าสรีระของเพศชายเนี่ยถูกสร้างมาให้มีกำลังมีกล้ามเนื้อที่มากกว่าเพศหญิงนะเพราะนั้นเนี่ย เรามีความแข็งแรงมากกว่าเราก็ต้องใช้แรงของเราในทางที่ถูกนะไม่ใช้แรงของเราในทางที่ผิดนะโดยการไปรังแกเพื่อนของเรานะคะหรือเพศที่อ่อนแอกว่านะคะอ่ะในข้อที่สี่นะมีความรับผิดชอบด้าน การเรียนนะแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเพศใดนะถ้ายังอยู่ใน การในระบอบการศึกษาในระบบการศึกษาเนี่ยนักเรียนยังอยู่ในช่วงอายุการศึกษาเนี่ยนี่นักเรียนต้องเรียนเนี่ยนักเรียนก็ต้องมีความรับผิดชอบในด้านการเรียนนะคะให้มากที่สุดนะคะนักเรียนเพื่ออะไรเพื่ออนาคตของนักเรียนเองแล้วก็เพื่อนะเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองและพ่อแม่ของเราด้วยนะคะอ่านะคะนักเรียนอ่ะในข้อที่ห้านะคะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะหรืองานที่ต้องใช้แรงในบ้าน เช่นยกของหนักในบ้านนะคะปลูกต้นไม้เป็นต้น ใช่ค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนอย่างที่ครูบอกว่านักเรียนมีพละกำลังที่มากมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะนักเรียนเนี่ยก็ต้องใช้กำลังและแรงกายของนักเรียนให้ถูกต้องถูกทางนะคะถูกที่ถูกเวลาให้มากที่สุดนะคะเพราะนั้นเนี่ยต้องเริ่มจากที่บ้านของเราก่อนเลยนะคะดูแลคนในครอบครัวใช้แรงของเราเนี่ยเพื่อที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกในการที่จะอยู่เป็นครอบครัวของเราให้มีความสุขเนี่ย ใช้แรงของเราในครอบครัวให้มากที่สุดแล้วพอเรียนได้ฝึกเป็นนิสัยเรียนก็จะนำพละกำลังลักษณะนิสัยที่น่ารักตรงเนี้ยมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างนอกบ้านของเรียนได้ด้วยนะคะค่ะทีนี้ข้อที่หกนะคะมีความเป็นผู้นำและปฏิบัติตนเหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยเช่นไม่ถูกเนื้อต้องตัวเพื่อนเพศหญิง อ่านะคะพอเราเริ่มโตขึ้นนักเรียนคะนักเรียนก็จะเริ่มเป็นชายหนุ่ม นะคะนักเรียนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนักเรียนก็จะมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะเพราะนั้นเนี่ยเพื่อนก็เราก็เปลี่ยนนะคะเพื่อนเราก็เริ่มโตเพศเพื่อนเพศหญิงก็เริ่มโตก็เริ่มเปลี่ยนเพราะนั้นเนี่ยการเอ่อ ถูกเนื้อต้องตัวกันหรือการเล่นกันเนี่ยมันก็จะต้องมีข้อระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าไม่ก่อให้เกิดนะคะความเอ่ออันตรายด้วยแหละนะคะอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความไม่เหมาะสมนะในการปฏิบัติตนนะคะระหว่างเพศชายและเพศหญิงนะ ด้วยอ่ะทีนี้ดูข้อที่เจ็ดนะคะไม่เลียนแบบพฤติกรรมของเพศหญิงนะคะอ่าการไม่เลียนแบบนะก็แสดงว่าต้องเป็นพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมกับเพศของเรานะแต่ในพฤติกรรมบางอย่างนะคะคุณครูก็มองนะคะว่าถ้าเพศชายเนี่ยเลียนแบบพฤติกรรมเพศหญิงในเรื่องที่ดีเนี่ยคุณครูก็มองว่ามันไม่น่าจะมีข้อจำกัดอะไรยกตัวอย่างเช่นนะคะผู้หญิงเนี่ยเขาชอบจะดูแลตนเองนะคะรักษาความสะอาดนะคะร่างกายเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยพฤติกรรมตรงนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ดีเราก็สามารถประพฤติปฏิบัติได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการดูแลร่างกายของเราด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาเอานะคะว่าอันไหนดีไหนไม่ดีเนาะนะนักเรียนอ่ะข้อที่แปดนะคะให้ความเคารพพ่อแม่นะผู้ปกครองครูอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศใดนะช่วงอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ารักนะที่ทุกคนต้องยึดถือปฏิบัตินะคะไปตลอดชั่วอายุชีวิตของเราเราต้องให้ความเคารพพ่อแม่นะคะผู้ปกครองครูอาจารย์นะคะแน่นอนนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะมันจะทำให้นะคะเด็กๆเนี่ยยังดูมีความน่ารักนะคะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะและจะเป็นที่รักของทุกๆคนด้วยนะคะนักเรียนอ่ะข้อที่เก้านะคะมีน้ำใจและรู้จักการเสียสละให้ผู้อื่นนะคะน่าก็เช่นเดิมนะคะเช่นเคยเลยไม่ว่านักเรียนจะอยู่ในเพศใดวัยใดนะคะนักเรียนนะคะก็ต้องรู้จักนะคะมีน้ำใจนะคะอ่ารู้จักแบ่งปันนะคะรู้จัก เสียสละนะคะมอบนะคะสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะอ้าวในเพศชายจบแล้วไปดูเพศหญิงนะคะอ่าเพศหญิงนะคะคุณค่าความเป็นเพศหญิงนะคะที่ควรปฏิบัติตนให้มีคุณค่าและเหมาะสมกับบทบาทของตนเองมีดังนี้นะคะมีแปดข้ออุ้ยน้อยกว่าผู้ชายข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับเพศและกาลเทศะนะคะแน่นอนเป็นผู้หญิงนะคะ ปัจจุบันนี้แฟชั่นมากมายเหลือเกินนะคะเพราะนั้นเนี่ยต้องย้ำเลยว่าแฟชั่นจะเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องยึดถือนะคะ ความเหมาะสมนะกับ การแต่งกายของเพศของเราด้วยนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ยิ่งโตแล้วนะคะมันก็จะมีสรีระร่างกายที่เปลี่ยนไปนะถ้านักเรียนเนี่ย ไม่ แต่งกายไม่โดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมนะคะนักเรียนแต่งกายล่อแหลมยั่วยุเนี่ยมันก็จะส่งผลไม่ดีกับตัวนักเรียนเองนะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเป็นเป้าสายตานะคะอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับอันตราย ก็ได้นะคะบางคนเนี่ยข่าวปัจจุบันได้รับอันตรายถึงชีวิตเลยนะเพราะนั้นนักเรียนเนี่ยต้องคิดและมีสติตลอดนะเวลาเนี่ยจะแต่งกายนะคะจะสวมใส่ชุดไหนไปในที่ใดนะคะอ่าต้องให้มีความเหมาะสมนะคะกับกาลเทศะในสถานที่ต่างๆด้วยนะครูฝากไว้นะคะข้อที่สองนะคะไม่เล่นคุกคีกับเพศชายว้าโตแล้วนะคะป สี่ไม่คุกไม่คีละนะคะเพื่อนก็โตเราก็โตแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยการเล่นกันเนี่ยมันก็ต้องมีขอบมีเขตนะมีข้อระมัดระวังด้วยนะคะนักเรียนข้อที่สามนะฝึกการเป็นผู้นำและรู้จักช่วยเหลือตนเองผู้หญิงสมัยนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงนะวิธีคิดนะผู้หญิงนี่ก็เป็นผู้นำได้นะคะก่อนอื่นเลยนำตัวเองก่อนนะคะไม่ต้องไปหวังพึ่งพิงนะพึ่งพาใครใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะในปัจจุบันนี้โลกเรากว้างแล้วนะคะผู้หญิงหลายๆคนมีความเก่ง คิดนะคะที่จะเริ่มดูแลตัวเองก่อนนะคะอย่าไปคิดคาดหวังว่าเราจะให้ใครมาดูแลเรานะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถคิดนะคะที่จะรู้จักช่วยเหลือตนเองให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะอ่าแล้วเราก็จะได้รู้จักวิธีดูแลผู้อื่นแล้วก็แบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยนะข้อที่สี่พูดจาสุภาพไพเราะนะมีคำลงท้ายว่าค่ะ นะคะอ่ามีคำลงท้ายว่าค่ะนะคะเด็กนักเรียนเนี่ยนักเรียนหญิงที่เวลาพูดกับผู้ใหญ่มีคำลงท้ายว่าค่ะเนี่ยก็จะดูมีเสน่ห์มีความน่ารักนะคะอ่อนน้อมนะคะอ่าเป็นที่รักที่ใคร่ของผู้ใหญ่นะอ่านะคะหรือคนรอบๆข้างนะคะอ่าข้อที่ห้านะคะช่วยเหลืองานของครอบครัวอยู่เสมอแน่นอนนะคะก็เราเป็นเด็กที่กำลังเจริญเติบโตแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงวัยที่มีพละกำลังแล้วก็มีแรงค่อนข้างมากนะคะเปรียบเทียบกับผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยท่านก็เริ่มทยอยแก่ชราอ่อนตัวลงเรี่ยวแรงท่านก็ไม่ค่อยมีนะเราต้องใช้แรงของเราเนี่ยช่วยเหลืองานในครอบครัวของเราเนี่ยอยู่เสมอและเป็นประจำนะคะนี่คือประโยชน์ที่ดีที่สุดนะคะอ่ะข้อที่หกนะคะปฏิบัติตนเหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยอยู่เสมอ นี่นะคะ เราเป็นผู้หญิงนะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรคำนึงถึงมากที่สุดเนี่ยก็คือขนบธรรมเนียมและประเพณีวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเป็นสิ่งที่ประเทศหลายๆประเทศนะและคนทั่วโลกเนี่ยนะคะที่เคยมาสัมผัสประเทศไทยหรือได้รู้นะคะรับฟังข่าวสารนะสิ่งที่เราได้แสดงออกไป เขาก็ชื่นชมนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าสังคมของเราเนี่ยซึ่งมีวัฒนธรรมไทยเนี่ยอยู่เนี่ยเป็นสังคมที่นะคะน่ารักนะคะยกยกตัวอย่างง่ายๆวัฒนธรรมไทยก็คืออะไรการไหว้นะคะความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะนี่คือสิ่งที่เราหยิบยื่นให้กันนะคะเพราะนั้นนักเรียนต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมนะครับกับวัฒนธรรมไทยอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะทีนี้มาดูข้อที่เจ็ดไม่เลียนแบบพฤติกรรมของเพศชายเหมือนกันนะคะไม่ว่าวันนี้ นะพฤติกรรมของเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยอะไรที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยเราไม่ควรจะ เลียนแบบอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งไหนนะที่เป็นพฤติกรรมเนี่ยของเพศตรงข้ามที่มันเป็นสิ่งที่ดี เราสามารถทำได้นะคะนักเรียนเพราะว่าโลกเรามันเปิดกว้างแล้วยกตัวอย่างพฤติกรรมเพศชายที่ดีนะคะก็คือเขานะคะก็จะมีข้อดีในเรื่องของการ แสดงออกในด้านของการมีน้ำใจนะใช้กำลังของเขาเนี่ยนะในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะช่วยเหลือผู้อื่นเราเป็นผู้หญิงเราก็สามารถเลียนแบบได้เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีและน่ารักนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดเอาว่าอะไรที่มันไม่ดีไม่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเราก็ไม่ไม่ไปเลียนแบบไม่ทำตามแต่อะไรที่เป็นเรื่องที่ดีเราสามารถทำตามได้นะคะนักเรียนอ่ะทีนี้นะคะมาดูข้อสุดท้ายรู้จักแบ่งปันนะคะเสียสละและมีน้ำใจแน่นอนค่ะเหมือนกันนะนักเรียนจะอยู่ในเพศไหนเนี่ยถ้านักเรียนเป็นคนที่พยายามฝึกปฏิบัติให้ตนเองเป็นผู้ที่มีน้ำใจเนี่ยและเสียสละให้กับผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอนะคะมันจะทำให้นะเกิดความสุขที่กายและใจของนักเรียนนะคะแล้วก็ส่งต่อไปถึงคนรอบๆข้างด้วยแล้วมันก็ทำให้สังคมของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะอ้าวทีนี้มาดูต่อนะคะพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะคะของตนตามวัฒนธรรมไทย นะมีอยู่ห้าข้อนะคะได้แก่ข้อที่หนึ่งการพูดสองการแต่งกายสามทรงผมสี่การเล่นและห้านะคะการปฏิบัติตนต่อเพศตรงข้าม ต่างๆดังกล่าวเหล่านี้ครูได้พูดมาแล้วเบื้องต้นนะฮะนักเรียนเนี่ยได้ลองนะคะคิดพิจารณาดูนะคะการพูดง่ายๆพูดไพเราะนะคะแต่งกายแต่งกายให้เหมาะกับกาลเทศะทรงผมนะคะก็ในช่วงวัยนักเรียนเนี่ยก็ยังไม่ต้องคิดมากให้เหมาะสมกับเพศของตนเองนะคะแต่อยู่ในทรงนักเรียนละกันการเล่นนะคะต้องมีการเล่นที่เว้นระยะห่างเพราะเราเริ่มโตขึ้นนะคะแล้วก็การปฏิบัติตนต่อเพศตรงข้ามก็ต้องมีเงื่อนไขและข้อจำกัดเพราะทุกคนเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะการกระทำและสถานการณ์ที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะคะอ่ามีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะก็ได้แก่ข้อที่หนึ่งการแต่งกายล่อแหลมยั่วยุนะคะอารมณ์ทางเพศนะของเพศหญิงนะคะอ่าเพศหญิงนี่ต้องระวังนะคะอ่ามาแต่งกายยั่วยุล่อแหลมเนี่ยกระตุ้น อารมณ์เพศชายเนี่ยก็จะส่งผลร้ายนะคะกับเพศหญิงนะคะข้อที่สองนะคะการแสดงกิริยาท่าทางสนใจเพศตรงข้ามอย่างเปิดเผยโอ้โหนะคะก็น่ากลัวนะคะถ้าเปิดเผยเกินไปก็น่ากลัวนะคะก็จะทำให้เนี่ยเกิดความหวาดระแวงนะคะกับ บุคคลนั้นๆหรือเพศนั้นๆนะคะอ่าข้อที่สามการไว้วางใจเพศตรงข้ามนะคะหรืออยู่ในที่ลับตาสองต่อสองกับเพศตรงข้ามนะคะ อันตรายค่ะนักเรียนนะคะครูบอกเลยว่าอันตรายนะคะเพราะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วเราก็ไม่ปฏิบัติมันซะนะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเราด้วยนะข้อที่สี่นะคะการไปเที่ยวในเวลากลางคืนนะทำให้มีโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควร ข่าวนี่มีให้เราศึกษาให้เราได้รู้เยอะมากเลยการที่เราออกไปในสถานที่ต่างๆในยามวิกาลเนี่ยด้วยกับเราเป็นเด็กนะคะในอายุเท่านี้เนี่ยเราไม่สามารถดูแลตนเองได้ไม่ว่าจะไปด้วยกับเพื่อนของเราหรือว่าจะไปกับพี่นะคะ ไม่ควรนะเรียนเพราะถึงเวลาเนี่ยนะคะ เราเนี่ยยังดูแลตนเองไม่ได้อยู่ในบ้านของเราเนี่ยในช่วงเวลากลางคืนนี่ปลอดภัยที่สุดนะพอถึงในช่วงวัยที่เราไปไหนได้มามาไหนได้ดูแลตนเองได้เราค่อยไปนะคะอ่ะข้อที่ห้านะคะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติดนะทำให้เราขาดสติและขาดการยับยั้งชั่งใจแน่นอนนะคะขึ้นชื่อว่าสารเสพติดเนี่ยนะคะหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับช่วงวัยของเรียนอยู่แล้วแล้วมันก็มีโทษอย่างมหันต์ด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งกับมันอย่างเด็ดขาดนะคะค่ะทีนี้มาดูนะคะการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะคะนักเรียนมีทั้งหมดสิบข้ออ่าข้อหนึ่งนะไม่ให้คนที่ไม่รู้จักมาจับต้องตัวเราข้อที่สองเมื่อมีใครมากระทำไม่ดีกับตัวเรานะคะควรรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจทันทีนะคะข้อที่สามเนี่ยไม่ไปไหนตามลำพังหรืออยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวข้อที่สี่กลับบ้านทันทีหลังเลิกเรียนนะคะข้อที่ห้านะคะจดหมายเลขโทรศัพท์ผู้ปกครองนะคะหรือเบอร์โทรฉุกเฉินนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหรือศึกษาที่ตั้งนะคะและจดจำเส้นทางทางไปสถานีตำรวจใกล้ๆเคียงนะให้ได้นะคะข้อที่หกนะคะไม่เข้าใกล้กับบุคคลที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจข้อที่เจ็ดแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับเพศวัยและกาลเทศะของตนเองนะข้อที่แปดไม่แสดงกิริยาท่าทางนะสนใจเพศตรงข้ามอย่างเปิดเผยน่ากลัวนะเรียนข้อที่เก้านะคะเมื่อมีปัญหาทางเพศนะให้รีบปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองให้ช่วยหาทางแก้ไขปัญหาให้กับเรานะคะทันทีนะคะข้อที่สิบไม่รับสิ่งของจากคนแปลกหน้านะคะและไม่ให้ไปไหนนะกับคนที่ไม่รู้จักด้วยนะคะทั้งสิบข้อนะถ้าเรียนจดจำนะสามารถปฏิบัติได้และฝึกไว้ที่ปฏิภาณของเรียนอยู่เสมอนะคะปลอดภัยนะเรียนเราไม่สุ่มไม่เสี่ยงเราปลอดภัยนะคะอ่ะโอเควันนี้เรามาจบนะในเรื่องของการเรียนรู้นะคะพฤติกรรมทางเพศโอ้โหเนื้อหาเยอะมาก เพราะนั้นนะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนที่ครูจะมอบหมายกับนักเรียนวันนี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะใบงานนะคะที่เกี่ยวกับ นะคะเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะที่คุณครูได้จัดเตรียมให้นักเรียนมีทั้งหมดห้าใบงานนักเรียนทำให้ครบเลยนะคะนี่ใบงานที่หนึ่งนะคะนักเรียนเปิดนะคะดูตามหน้านะคะ เป็นใบงานที่นักเรียนเนี่ยอ่านแล้วก็เลือกตอบคำถามลงไปนะคะตามความรู้ที่คุณครูได้นะคะนำเสนอไปก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนไปพร้อมๆกันนะคะนี่ใบงานที่สามนะคะใบงานที่สี่นะคะแล้วก็ใบงานที่ห้านะคะ อ่ามีทั้งหมดห้าใบงานนักเรียนโอ้โหครูพูดมายาวมากนะคะก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ความรู้นะคะแล้วก็มีความสุขนะคะในการที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องพฤติกรรมทางเพศแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในการเรียนรู้ครั้งหน้านะนักเรียน ครั้งนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ